ใหม่ของคนดีที่ไหนนะ
อ๋อนี่งานเปิดตัวฮะอ๋อเราจัดงานยิ่งใหญ่ขนาดนี้เลยเหรอ
นายแบบทำหน้าแบบกูไม่น่ามาเลย
พร้อมไหม
พร้อม
เอา
นั่นพี่เกอยู่กลาง
ไปนะ
ไม่เอาไม่เอาก็นี่ก็กลางแล้ว
ไม่มึงไม่หมายถึงว่าหันกลาง
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเอาเอามา
พี่บอยอ่านในฐานะกัปตัน
กัปตันทีมว่าไง
ครับผม
ก็ครึ่งแรกเป็นไงครับ
ตอนนี้ผมครึ่งแรกตอนนี้สกอร์รออยู่ที่ 4-2
4-2คุณได้ยิงจ่อๆเลยนะลูกหนึ่ง
โอ้โหโกอ่ะแบบแทนที่จะแบบ
แทนที่จะปล่อยให้บ้าง
ผมใส่พานทองไปคุณบอยบอกว่าเป๊กส่งนะเว้ยอย่าเลี้ยงเองเนี่ยผมส่งพานทองไปแล้ว
กะรอเลยอันนี้คุณกะรอกันนะควายไม่ได้
ล้ำหน้าล้ำหน้า
แต่เราตามเขาอยู่นะบอย
ไม่เป็นไรครับผมยังไงบอลช่องเนี่ยมันก็ <laughs> เดี๋ยวก็รู้
มันสูสีมันเป็นเกมที่สูสี
มันต่อให้
ทำไมสีม่วงขยันจังพี่เรส
อะไรนะฮะ
สีม่วงขยันมาก
ขยันมากข้างสนามเปลี่ยนตัวผิดแผนนิดนึงตอนนี้เลยทำหลายคนเหนื่อยแล้วตอนนี้เดี๋ยวครึ่งหลังน่าจะโดนแล้ว
4-2เลยนะตอนนี้
ใช่ครับเด็กๆเขาแบบฟิตไง
เด็กๆฟิตไรนายยังหอบขนาดนี้คุณดูนายนี่ โอ้โหหน้าแดงหายปุ๊บปั๊บเลย
ผมก็เด็กอยู่
นาทีเข้ารายการนะครับ2 นาทีเข้ารายการ
โอ้ยอเล็กเลี้ยงเก่ง
เฮ้ยมันทำ
เหมือนแบบเหมือนไปฝึกมา
สับขาด้วย
ไม่แอบฝึกปะ
ผมสับต่อหน้าพี่เก๊เฉยจริงๆสับไม่รู้เรื่องหรอกสับไปเท่านั้นน่ะ
แต่คุณแตะผ่านหน้าเขานะ
โดนกระทิงไง
เชื่อมันอุ้ยกระทิงวิ่งเร็ววิ่งหายเลย
ชิบหายเลย
ชิบเป่งชิบเอ้ยกระทิง5 4 3กระทิงวิ่งเร็วชิบเป่งเลย
เขามีไลฟ์สดตั้งหลายกล้อง
ใช่ใช่เขาไลฟ์สดอยู่
ครับ
เจมส์จีว่าไงเจมส์จีว่าไงวันนี้
เจมส์จี
เกมครึ่งแรกเป็นไงสำหรับเรา
ครึ่งแรกผมไม่ค่อยได้มีส่วนร่วมเลยฮะ
ครึ่งแรกจริงเจมส์จีวิ่งเยอะนะแล้วก็วิ่งมาเจอผมตรงกองหลังบอกพี่โคตรเหนื่อยเลย
แล้วไม่ปล่อยให้น้องหน่อย
นี่นะฟุตบอลลอนดอนเขาเพิ่งกลับมาเขายังแบบไม่ได้มีเวลาซ้อม
เดี๋ยวผมรอเนี่ยครึ่งหลังผม
jet lag ฮะนี่ jet lag อยู่ฮะ
ไม่ใช่
อีก15 ทีหาย
ไม่ได้พี่ไม่ได้แล้วเดี๋ยวลูกหลังนี่ผมยิงแล้วผมยิงแล้ว
ดี
จริงๆ
ขึ้นแล้วขึ้นแล้วขึ้นแล้ว
จะยิงแบบนำไปแบบ4 ลูกก็ได้
แต่ว่า
วันนี้ให้เกียรติของเขาเพราะทีมสีม่วงวันนี้
กัปตัน
ทีมเขาทุกคนมาร่วมฉลองครับเพราะวันนี้เป็นวันเกิดของเขา Happy
Birthday to you
ขอบคุณครับ
ทำตัวเป็นรายการ
เขาบอกให้สร้างสี
1 นาทีเข้ารายการ
แล้วยังไงกับทีมสีเหลืองจะแก้เกมยังไงครึ่งหลัง
เดี๋ยวเพราะว่าตอนนี้คือนักฟุตบอลน่ะเพิ่งลงไปแค่ครึ่งเดียวเองครับเดี๋ยวจะมีอีก10ประมาณ 15-16 คนที่ยังไม่ได้ลง
ใช่
จะมีชุดที่แบบเป็นเด็ก ๆ ที่แบบว่าเป็นน้องๆที่เขาต้องโชว์ half time ก่อนเขามาลง
ใช่ใช่เขาฟิตพวกนั้นตัวดีเลย
เกมกลับมาแน่นอน
บอกเลยเอาจริงแน่นอน
ครึ่ง
หลังโดนแน่
ถูกต้องครับเพราะว่าบอลช่องเนี่ยคือครึ่งแรกก็มีการปล่อยยิงกันไปก่อนครึ่งหลังเดี๋ยวของจริงของครึ่งหลัง
เอาจริงเอาจริง
30 วินาทีเข้ารายการครับ
พูดเหมือนแบบที่ยืนอยู่ไม่ได้มันไม่ได้หวังพึ่ง
ผมคุณแอนทอง
หวังพึ่งกองหลังไอ้ทีมครึ่งหลัง
พี่อายพี่ไม่กล้ามองหน้าใครเพราะว่าตอนนี้โดนนำอยู่ แต่ว่าอย่าเพิ่งพลาดหัวข่าวถ้ายังไม่จบเกมครับ
แต่ว่าพิมพ์รอไว้ก่อนได้นะ
สีม่วงจะกันยังไง
อะไรนะฮะ
สีม่วงจะกันยังไงเขา
อันนี้เดี๋ยวรอชุดหลังรอดูชุด half time ที่เขาแบบน้องๆใหม่ๆที่มาเต้นแล้วเดี๋ยวเขาจะลงไปเดี๋ยวรอดูครับ
เดี๋ยวคุณจะลงไปควายอีกปะเนี่ย
ผมได้ใช่ครับไปน้ำไฟอะไร
ขอเสียงหน่อยแล้ว
น้องนายว่าไงครับน้องนายครึ่งหลังเป็นไงบ้าง
ศึกยังไม่จบอย่าเพิ่งนับศพทหาร กำลังใจดีไหม ดี
แค่นั้นแหละสั้น
มีแรงวิ่งไปข้างหลัง
อะไรนะครับ
มีแรงวิ่งไหม
มีต้องมีดื่มน้ำดื่มคริสตัลแล้ววิ่งได้กระจายเลย
อันนี้เขาตัวฟิตอยู่แล้ว
และตอนนี้นะคะ เราอยู่กับผู้จัดการทีม
โอ้ใช่
ทั้งสองทีม
สุดยอดเลย
บรรยากาศตอนนี้แดดก็ตกนะฮะแต่สกอร์ที่แบบค่อนข้างร้อนแรงพอสมควร
สกอร์เท่าไหร่นะจ๊ะ
ตั้งแต่กลางวันแต่เช้าอะร้อน
4-2 ตอนนี้ นี่อุ้ยอุ้ย
แล้วเราก็ห่างหายกันไปนานเนาะกว่าจะมี 2-3 ปีได้ครับที่เรามาเจอกันแล้วก็แบบว่าดีใจมาก
ใจฟูนะเห็นแล้วใจฟูนะเห็นแล้วใจฟูนะ
ก็รู้เลยพี่แอนเขานำ4เรามา2แล้ว4แต้ม
นี่มีแดดอยู่เลยเนี่ยตอนเนี้ย
อันนี้คือต้องขอบคุณ
ของเรามีแค่คนทำประตูคนเดียว
บ้าน
ไม่เป็นไร
บ้านเลยเข้ามานั่ง
คือ วิ่งไปกันจนหมดแรงแล้วไงเดี๋ยวครึ่งหลังแรงเรายังเหลือ
กลุ่มตรงเนี้ยคือ
เรายังมี
พวกเราจนจบเลยอันนี้ต้องขอบคุณจริงๆเป็นกำลังใจให้กับพวกเรามาก
สุดยอดเลยก็คือถ้าเกิดไม่มีพวกคุณก็ไม่มีพวกเรา
ใช่ครับขอบคุณ
แต่เมื่อกี้เด็กเหรอ
ขอบคุณครับ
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 ยังไง